สวัสดีครับผมทุกคนเรามาต่อ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปจบแล้วครับทุกคนเพราะว่าคลิปที่แล้วเราเก็บ รูป ดาวเนี่ยได้หมดแล้วเหลือที่เราจะเก็บก็คือเหลือมุมนะทุกคนมุมนี้เราจะทำให้เป็นสีขาวหมดเลย ด้านบนเนี่ย เราไปเริ่มกันเลยนะทุกคน วิธีเก็บก็คือถ้า กรณีที่มันสีขาวอยู่ด้านขวาแบบนี้ด้านขวามือของเรานะทุกคนให้เรา หมุนทางด้านซ้ายนะ แต่ถ้า สีขาวอยู่ด้านซ้ายของเราให้เราหมุนไปทางขวา อันนี้คือวิธีการนะทุกคนขั้นตอน เราไปเริ่มกันทุกคน เราจะทำขาวให้เต็มนะทุกคน พอทำขาวเต็มข้างล่างแล้วเราค่อยไปเก็บมุม ชิ้น ตอนฉากจบสมบูรณ์ ไปเก็บขาวก่อนนะ ผมเริ่มมุมนี้นะแดง ชมพู ทุกคนต้อง จับไอ้นี้ให้มั่นนะทุกคนอย่าสลับไปมานะเราจะสลับได้เฉพาะชิ้นบนอย่างเดียว ส่วนชิ้นนี้เรา ให้มันอยู่กับที่ ไป เริ่ม อันนี้อยู่ฝั่งขวาเราต้องหมุนไปทางซ้าย ขวาขึ้นทุกคน ซ้ายขึ้น เฮ้ยผมพูดผิดทุกคนขออภัย เดี๋ยวนะเอามาเริ่มใหม่ เดี๋ยวทุกคนจะงงนะ อยู่หน้าเดิมนะทุกคน เริ่มไป ซ้ายขึ้นนะทุกคน ขวาขึ้น ซ้ายลง ขวาลง ไอ้หน้านี้ ฐานล่างนี้ให้มันอยู่ที่เดิมนะทุกคนอย่าไปขยับมัน ถ้าอยู่หน้านี้ก็ให้หน้านี้เลย ซ้ายขึ้นอีกรอบนึงเหมือนเมื่อกี้ ขวาขึ้น ซ้ายลง ขวาลงนะเราก็จะเห็นว่า สีขาวแล้ว แล้วก็เหลืออีก1 2 3ที่เราต้องทำเพราะว่าตรงนี้มันขึ้นมาอัตโนมัติ เสร็จปุ๊บเราก็ ตรงนี้ให้อยู่ที่เดิมนะทุกคน ไอ้สีแดงชมพูเมื่อตอนต้นเนี่ย เราจะหมุนเฉพาะข้างบนได้อย่างเดียว มาตรงนี้ อยู่ฝั่งขวาแล้วก็หมุนซ้ายเหมือนเดิม ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น ผมพูดผิดแล้วทุกคน เมื่อกี้ซ้ายขึ้นนะ เอามาเริ่มใหม่เลย ทุกคน อยู่ฝั่งขวาเราต้องหมุนซ้าย ซ้ายขึ้น ขวาขึ้น ซ้ายลง ขวาลง แล้วก็อีกรอบหนึ่งซ้ายขึ้น ขวาขึ้น ซ้ายลง ขวาลงเราก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาแล้วได้3อันเหลืออีก2อันเสร็จปุ๊บเราก็เหมือนเดิมอันนี้เราอย่าไปยุ่ง เอาไว้หน้าเดิมไม่งั้นมันจะแตกถ้าเราเปลี่ยนไปเล่นหน้าอื่นมันจะแตก แล้วก็หมุนด้านบนมา เสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นว่าอันนี้อยู่ฝั่งซ้ายเราก็จะหมุนไปทางขวาแทน ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น ขวาลง ซ้ายลง ขวาขึ้นอีกรอบนึง ซ้ายขึ้น ขวาลง ซ้ายลง ก็จะเหลืออีกแค่มุมเดียว ก็เหมือนเดิมตรงนี้เราไม่ต้องขยับเราขยับเฉพาะชิ้นบน เสร็จปุ๊บ อันนี้อยู่ฝั่งซ้ายเราก็หมุนขวา ขวาขึ้นซ้ายขึ้น ขวาลง ซ้ายลง อีกรอบหนึ่งขวาขึ้น ซ้ายขึ้น ขวาลงซ้ายลงเราก็จะเห็นว่ามันเต็มแล้วนะทุกคน ด้านขาวนี่สีขาวเต็มหมดแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเก็บมุมพวกนี้ให้มัน เข้าที่ แล้วก็ จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ทุกคนชอบสีอะไรจะเริ่มหน้าไหนก็ได้ทุกสีเลยนะแต่ว่าต้อง ตั้งหน้านี้เข้าหาตัวเสมอ หน้าที่เราจะเล่นหรือหน้านี้ก็คือหน้านี้ถ้าจะเอาหน้านี้ก็เป็นหน้านี้ ห้าม เคลื่อนย้าย เราจะเคลื่อนย้ายได้แต่ ชิ้นบนนี่อย่างเดียว ผมจะเอาเป็นสีนี้นะ ก็ดูสวยดี ฟ้า ม่วงเขียว ทุกคนไปดูกัน เริ่ม ถ้าทุกคนจะเอาสีอื่นก็ ไม่เป็นไรเลือกได้หมดเลยนะ แต่ เราจะตั้งไว้อย่างนี้ จะไม่ขยับเราจะขยับเฉพาะ ชิ้นบนหมุนชิ้นบนได้อย่างเดียว ไปทุกคน เอา ขวาลง แล้วก็ ล่างซ้าย เสร็จปุ๊บก็ขวาขึ้นไป เหมือนเราเอามาฝากอะทุกคน เสร็จปุ๊บเราก็จะ เทาขาว ฟู เราจะเก็บ ตรงนี้นะทุกคนเทา ขาวชมพูแล้วก็ ดูที่ข้างบนแล้วก็หาเทาขาวชมพู นี่ไงทุกคน เทาขาวชมพูแล้วก็ พอเราได้แล้วเราจะเอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้แล้วก็ ขวาลง เสร็จปุ๊บแล้วก็ล่างขวา บนแล้วก็ขวาขึ้นทุกคนเราก็จะเห็นว่ามันเข้าไปแล้ว เสร็จปุ๊บมันก็จะเหลืออีก2หน้านะทุกคนแต่ มันแล้วแต่นะบางเราเล่นบางครั้งมันก็เหลือหลายหน้า 3-4 หน้าบางครั้งเราก็บางครั้งก็เหลือ2หน้าก็มี แล้วแต่จังหวะ ต่อไปเราก็จะเอา สีที่ยังไม่เข้าเนี่ยเราเอาไหนก็ได้นะทุกคน แล้วก็ เนี่ย2หน้าเนี่ยที่เราต้องเก็บ เราจะเล่นอันไหนก่อนก็ได้ เพราะว่าไอ้พวกที่เหลือนี่มันเข้าไปหมดแล้ว ตรงหมดแล้วเนี่ย เราก็จะมาเล่นเนี่ย2อันเนี่ยเราอันไหนก็ได้นะ ก็เหมือนเดิมขวาลง ก็ล่างซ้าย เสร็จปุ๊บก็จะเอาขวาขึ้น ก็มองหานะเขียว ฟ้าขาวแล้วก็ เลื่อนหาเขียวฟ้าขาว อยู่นี่ เขียว ฟ้าขาว เราก็จะเอาตรงนี้ มาใส่ตรงนี้แล้วก็ ขวาลง ล่างขวา แล้วก็ ขวาขึ้นเรียบร้อยนะทุกคนเต็มแล้วนะทุกคน เนี่ยเสร็จสมบูรณ์นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแถมให้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะ ทำให้มันแตกอีกรอบนึง เพื่อที่จะหาโจทย์ที่มันยากๆให้ทุกคนได้แก้นะ ครับ นี่นะทุกคนผมทำให้มันแตกแล้วเดี๋ยวผมขอ เวลาเก็บ ใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะหาโจทย์พยายามหาโจทย์ยากๆมาให้ทุกคนดู แต่ขั้นตอนนี้ผมจะไปไวหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้า FOP เอานะทุกคน อันนี้ผมจะมา เนี่ยทุกคน ผมจะมา แนะนำวิธีเก็บ รูปดาวให้แถมอีกเป็น แถมให้ในคลิปนี้เผื่อคลิปที่แล้วยัง ทุกคนยังไม่เข้าใจ เนี่ย ไป เราก็จะหมุนเนี่ย มันมี3อันใช่ไหมเราพยายามหา ชิ้นที่มันแบบสุดท้ายอ่ะไอ้สองแถวนี้ติดกันเนี่ยเราจะมาไว้ฝั่งซ้าย อ่ะ เราหมุนสีให้ตรง สีแดงเสร็จปุ๊บพอสีตรงแล้ว เราก็เลื่อนมาไว้ฝั่งขวา ในลักษณะนี้ เลื่อนมาไว้ฝั่งขวาแล้วก็เล่นหน้านี้ ทุกคน ไป เสร็จปุ๊บก็ หน้าขวา ก็ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา แล้วก็ หน้าลงเนี่ยยังไม่ได้ใช่ไหมทุกคนถ้ายังไม่ได้แล้วก็เอามาเหมือนเดิม เอาไว้ทางขวาเหมือนเดิมมุมนี้มุมแดงแล้วเราตั้งหน้าเดิม แล้วก็ไปอีกรอบนึง ไปอีกรอบนึง หน้าขวา บนขาขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา แล้วก็ หน้า ซ้าย อ่ะทุกคนจะเห็นว่ามันครบแล้ว นะทุกคน เสร็จปุ๊บ พอมันได้แบบนี้เราก็ หา ตำแหน่งนี้ให้ตรงสีมัน เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าในกรณีแบบนี้ มันก็จะเหมือนคลิปที่แล้วนะทุกคนแต่ว่าอันนี้ผมทบทวนให้ ถ้าเราได้ในกรณีคู่แบบนี้นะทุกคนเนี่ย สีคู่แบบนี้รูปดาวเนี่ย สังเกตว่าสีอื่นมันจะไม่ตรง สีอื่นจะไม่ตรง แล้วก็จะมาเล่นคู่นี้ ที่มันเป็นคู่เนี่ย แล้วก็ ให้เอา อีกชิ้นหนึ่งที่คู่กันเนี่ยให้มาไว้ฝั่งซ้าย เราจะมาเล่นชิ้นที่สอง นะที่มันคู่กันเนี่ยเราจะมาเล่นชิ้นที่สอง อีกชิ้นหนึ่งเราเอามาไว้ทางซ้ายเราก็ไปเลย ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้ายสองครั้ง ทุกคนแล้วก็เอาลงมาเสร็จปุ๊บมันก็จะเต็มนะทุกคนเนี่ยตรงหมดเลย ชมพูก็ได้ดาว แดงก็ได้ดาวเขียวดาว ฟ้าดาวเทาดาวเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะทุกคน เสร็จปุ๊บพอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะมาเก็บมุมนี้ เหมือนช่วงต้นๆที่เราทำกัน เก็บมุมนี้ เนี่ยทุกคนเราจะเก็บมุมนี้ให้เป็นสีขาวหมดเลยนะ ไปก็เหมือนเดิม อันนี้มันอยู่คือเราจะเล่นสีอะไรก็ได้ แล้วแต่ชอบผมจะเอาสีนี้สวยดี ขาวอยู่ทาง ขวาเราก็จะหมุนทางซ้ายนะทุกคนเหมือนช่วงต้นคลิป นะ เพื่อที่จะเอาขาวขึ้นมาด้านบน ไป ซ้ายขึ้น ขวาขึ้น ซ้ายลง ขวาลง แล้วก็อีกรอบหนึ่งซ้ายขึ้น ขวาขึ้น ซ้ายลง ขวาลง ทุกคน ได้มาแล้วหนึ่งหน้าเสร็จปุ๊บเอาไว้ที่เดิมนะตรงนี้อย่าไปหมุนเราหมุนได้เฉพาะอันบนเหมือนเดิม หมุนมา ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันจะอยู่ขาวมันจะอยู่ฝั่งซ้ายเราก็จะเล่นหมุนไปทางขวา ไป ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น ขวาลงซ้ายลงอีกรอบนึง ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น ขวาลง ซ้ายลง ครบแล้วทุกคน เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเก็บมุม เก็บมุม อีกรอบหนึ่ง ทบทวนเพื่อให้ทุกคน เพื่อ จำไม่ได้ ไปเก็บมุมกัน ก็เล่นหน้าไหนก็ได้เหมือนเดิม แล้วแต่ชอบ ผมจะเอา สีนี้ เทาชมพู ไปเหมือนเดิม ขวาลงแล้วก็ ล่างซ้ายเอามาฝากก็คือเราเอามาฝากไว้ก่อน เสร็จปุ๊บแล้วก็ หมุนคืนกลับไป เราก็มองเหมือนเดิม เทา ขาว เทาฟ้าเราก็มองหา เทา เทาขาวฟ้านี่ไงมาแล้ว เนี่ยมาแล้วเราก็ หมุนลงมา เพื่อที่จะเอาตรงนี้ไปแทน เราก็ขวาลง นะทุกคนขวาลงนะ แล้วก็ ล่างขวาแล้วก็หมุนกลับขึ้นไปเราก็จะได้ตรง นะต่อไปเราก็เอาสีอื่นมาสีไหนก็ได้ที่ยังไม่เข้ากัน เราเอามาฝากไว้ แล้วก็หมุนคืน เสร็จปุ๊บแล้วก็เห็น แดงชมพูนะเราก็หาแดงชมพู แดงชมพูขาวตรงเป๊ะ เราก็จะเอาอันนี้มาใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็ โดยการขวาลง ล่างขวา ขวาขึ้นเอาเรียบร้อยทุกคนตรงเป๊ะ เข้าหมดเลยทุกคน หวังว่าทุกคนจะ ทำได้นะทุกคน ถ้าไม่ทันก็กอคลิปเอานะทุกคน เรียบร้อย คลิปนี้ก็ คง จบ คลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ ค่อยเจอกันใหม่ คลิปหน้า ว่าจะมีอะไร มาแนะนำ ไปก่อนทุกคน สวัสดีครับผม